สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มีข่าวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ มาที่ข่าวแรกเลยนะครับ เปิดตัวไปล่าสุดครับ ในบ้านเราเองครับข่าวแรก OPPO Reno ห้า Pro ห้าจี นะครับ งานนี้เขาบอกว่าเป็น Smartphone ห้าจี ระดับพรีเมียมครับ ที่เน้นการถ่ายวิดีโอ Portrait ที่สวยที่สุด งานนี้จำหน่ายพร้อมจำหน่ายนะครับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นี่แหละในราคา หนึ่งพัน อ๋อ โทษที หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับ เปิดตัวกันไปเมื่อวานนะครับ สำหรับตัว Oppo รุ่นล่าสุดนะครับ ซึ่งเมื่อ เอ่อ เร็วๆนี้ก็เพิ่งเปิดตัว OPPO Reno ห้า Series ห้าจี นะครับ แต่งานนี้ตัวรุ่น Pro รุ่นใหญ่สุดมาแล้วนะครับ ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท งานนี้มาพร้อมกับ เอ่อ วันนี้ถ้าหากซื้อวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ รับ E วี ไอ พี Card ประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปีมูลค่า เก้าพัน บาท และก็หูฟัง Oppo Enco Free Enco Free นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยมีจำนวนจำกัดเช่นเคยใครที่กำลังมองมือถือรุ่นใหม่ที่รองรับ ห้าจี ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ถ้าหากใครจองก่อนก็จะได้ของสมนาคุณอย่างสะใจนะครับ งานนี้ Oppo Reno Pro ห้าจี นะครับ ก็คือเน้นทางด้านการถ่าย Portrait นะครับ ถ่ายวิดีโอ Portrait ที่แบบที่สวยที่สุดนะครับ มีฟีเจอร์อย่าง Dual View Video นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Live เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าปรับปรุงเรื่องการถ่ายวิดีโอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ความละเอียดกล้องหลังเข้ามาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ทำให้การใช้ Dual View Video ภาพออกมาคมชัดมากๆนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ มีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วด้วยนะครับ เป็น Super AMOLED แล้วก็ เอ่อ refresh rate เนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะ แล้วก็บาง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ก็ถือว่าบางใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบบางสุดๆ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็เรื่องของ เอ่อ การออกแบบนะครับ ก็เลยเขาบอกว่ามัน อ่า ฝาหลังเนี่ยคือเป็น เป็นพรีเมียม เหมือนเป็นแบบ Diamond Spectrum Process นะครับ ก็คือเหมือนแบบเป็นประกายเพชรลักษณะเงี้ยนะครับ คือเวลาสะท้อนกับ เอ่อ เล่นแสงเงากับแสงอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแสงเงาเป็นเฉดสีออกมา ส่วนตัวเรื่อง ROM นะครับ ความจุ ที่มีให้เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะ แล้วก็ แรม เนี่ย โหเดี๋ยวนี้ให้เยอะมาก สิบสอง กิกเลยนะครับ ซึ่งจะใช้ชิปชิปเซ็ต อ่า ซี พี ยู นะครับ ที่ขับเคลื่อนเนี่ยพลังก็คือล่าสุดเนี่ยใช้ของ MediaTek นะครับ เป็นตัว Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ ก็เป็น Technology ล่าสุดของค่าย MediaTek นะครับ ที่ใช้ Technology การผลิต เจ็ด นาโนเมตร ต้องบอกว่า อ่า แล้วก็รองรับตัว ห้าจี ด้วย ก็ต้องบอกว่าตัว Technology ห้าจี เนี่ยมาแล้วก็เรียกว่า เอ่อ มีการพัฒนาให้ เอ่อ เทคโนโลยีการ Technology การผลิต เอ่อ ลดลงนะ ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น กินไฟน้อยลงนะครับ ในขณะที่การชาร์จนะครับ รองรับ หกสิบห้า วัตต์ Super VOOC สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ชาร์จ เอ่อ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย ภายใน สามสิบ นาทีเร็วมากนะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันสามร้อยห้าสิบ อันนี้อาจจะ แหม ผมว่ามันอาจจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าก็ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันก็จะมีเทรนด์ในปัจจุบันที่เราเห็นจะ จะเห็นว่ามันจะมีแบบใหญ่กว่านี้นะ แต่ด้วยตัวเครื่องด้วยการดีไซน์เนี่ยที่ขนาดอาจจะออกบางสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะทำให้ อ่า ขนาดแบตเตอรี่นะครับ อาจจะต้องเล็กลงนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ วางจำหน่ายกันไปแล้วนะครับ ก็ไป หาซื้อหาจองกันได้ที่แบรนด์ช็อป ทุกสาขานะครับ ก็ลองดูแล้วก็แน่นอนว่า น่าจะมีกับผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆด้วย เขาบอกมีราคาลดสูงสุดนะครับ หากใครที่ใช้แพ็กเกจอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ลองดูได้ เพราะเขาบอกว่าลดสูงสุด แปดพัน เลยทีเดียว เรียกว่าเป็น เอ่อ รุ่นล่าสุดที่เปิดในไทยนะครับ สำหรับค่าย Oppo ปีนี้ก็น่าจะมีอีกหลายรุ่นที่มาแรง แล้วก็ตัวรองรับตัว ห้าจี ด้วยนะครับ ก็ลองติดตามกันดูแล้วกันสำหรับแฟนๆ Oppo อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากต่างประเทศเนาะ Oppo นะครับ X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับของโลกที่เป็น Smartphone แบบ หน้าจอยืดได้แล้วก็พับได้ เขาเรียกเป็น Scrollable ครับ คืออันนี้คือ Oppo เนี่ยเคยโชว์นวัตกรรมนี้มาแล้วนะครับ คาดว่าในปีนี้คงจะได้เห็น Smartphone ตัวเป็นๆออกมานะครับ และก็ชื่อรุ่นว่า Oppo X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Official คงต้องรอดูอีกทีนึง ซึ่ง เอ่อ เรียกว่า เป็นการยืดหดหน้าจอนะครับ เก็บหน้าจอไปได้แบบไม่มีริ้วรอยเลยครับ เราปกติปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเทรนด์ เอ่อ Smartphone แบบพรีเมียมนะครับ ที่เป็นแบบพับหน้าจอได้ เวลาเรากางออกมาปุ๊บ ก็เห็นรอยแบบรอยพับอยู่นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยแบบ เอ่อ สบายตามากนักนะครับ ถึงแม้ว่าใช้งานมันก็จะโอเคแหละ หน้าจอใหญ่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Oppo X สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เรียกว่ามันจะลบรอยตรงนี้ไปได้ทำให้แบบเนียนตามากขึ้นนะครับ แล้วก็ เรียกว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่ามันทำให้หน้าจอใหญ่ได้ แล้วก็หน้าจอแบบเป็น Smartphone ปัจจุบันก็ได้นะครับ ก็รายละเอียดก็ยังไม่ได้มี สเปคอะไรมากไปกว่า เขาบอกว่าจะ launch ภายในปีนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามดูต้องเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ Oppo จัดมาให้นะครับ ก็เรียกว่านำทุกๆค่ายเลยนะครับ แบบนี้อ่าเพราะเทรนด์ปัจจุบันปัจจุบันคือเราจะเห็นเป็นพับหน้าจอที่เป็นน่าจะเป็น generation generation ที่สามแล้วน่าจะมีรุ่นที่สามออกมาแล้วอย่างพวก ซี โฟร์ อะไรเงี้ยก็ต้องลองดู Samsung ก็จะออกมาใหม่ แต่คราวนี้ Oppo นี่ ล้ำไปแล้วนะครับ ถัดไปครับเป็นแบรนด์ Smartphone มือถือค่ายจีนอีกค่ายหนึ่งที่มาแรงจริงครับค่ายนี้ Xiaomi นะครับเพิ่งเปิดตัว เอ็ม สิบเอ็ด ในประเทศไทยไปสดๆเลยนะครับ งานนี้ Xiaomi Poco Poco นะครับ Poco นะครับ เอ็ม สาม นะครับก็คือ Poco Phone ครับจริงๆก็อยู่ภายใต้แบรนด์ Xiaomi นะครับซึ่งจริง เอ็ม สาม เนี่ยเคยเปิดประเทศเอ่อเปิดตัวในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่างานนี้เขาไปเปิดตัวที่อินเดียด้วยเช่นเดียวกันแต่สเปคดีกว่านะครับแรมหกกิกบ้านเราเนี่ยแรมสี่กิก แต่คราวนี้ที่อินเดียเนี่ยแรมหกกิกแต่ว่าเปิดไปแค่วันแรกเนี่ยขายไปได้หนึ่ง หนึ่ง ล้าน อ้าวเขาอาจจะเขียนผิดจริงๆเหมือนกับเป็นหนึ่งล้านห้าแสนยูนิตนะครับ ภายในแค่วันเดียว ถือว่าประชากรของเอออินเดียเนี่ยคือก็เยอะอยู่แล้วนะครับก็ในการเขาเรียกว่าการขาย Smartphone ที่อินเดียก็ถือว่า เอ่อเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับ Xiaomi ที่เข้าไปทำตลาดแล้วก็คือแซง Samsung ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ ยิงยาวอันดับหนึ่งมาแล้วก็แน่นอนว่าไอ้อันดับโลกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยขึ้นเป็นอันดับสี่ซะด้วยนะครับต้องเป็นอีกเรียกว่าเป็นอีกแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งที่มาแรงจริงไม่รู้ว่าเอ่อเรื่อง Blacklist จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะก็ติดตามกันต่อไปไม่รู้ว่าจะโดนเตะตัดขาเหมือนหัวเว่ยหรือเปล่านะครับ งานนี้ไปอีกข่าวนึงเลยครับมา iPhone กันบ้างครับงานนี้เขามีการทดสอบมานะครับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต เอ สิบสี่ Bionic นั่นเองนะครับ มีแรมแค่หกกิก แต่จากการทดสอบเขาบอกว่าชนะ Samsung Galaxy ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ในขณะที่ใช้การเอ่อ Speed Test ใช้แอป Speed Test นะครับผมก็จะมีวิดีโอที่เป็นเอ่ออยู่บน YouTube นะครับวิดีโอหนึ่งเขาก็เอาตัว สองรุ่นนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับและในที่สุดนะครับเขาบอกว่าตัว iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยทั้งๆที่มีสเปคก็เรียกว่าคือถ้าเทียบสเปคต่อสเปคนะครับ ก็ Samsung ชนะอย่างแน่นอนแต่ทว่า iPhone กลับ ทำคะแนน ได้ดีกว่านะครับ ก็เป็นการรันแอปพลิเคชันต่างๆซึ่ง เอ่อ iPhone Pro Max นะครับเขาบอกว่าได้ หนึ่งจุดสี่หกจุดสี่เจ็ด นะครับ น่าจะเป็นเวลาเป็นเวลานะครับเป็นชั่วโมงแล้วก็ตัว Galaxy นะครับถ้ารันเสร็จใน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยที่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสองนาทีหกสิบสี่วินาที ก็จะเป็นความแตกต่างสำหรับการตัวเอ่อ test บนแอปพลิเคชันนะครับ ในขณะที่ตัว Samsung เนี่ยมี RAM ถึง สิบสอง กิกเลยทีเดียว ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับการทดสอบแบบนี้ก็จะออกมาให้เห็นทุกปี แล้วปีนี้เองจริงๆ Samsung ก็เขามี plan ว่ามีการจะมีการพัฒนาชิปเซตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการร่วมมือกับอย่างเอ่อ NVIDIA ในแง่ของตัว จี พี ยู หรือชิปเซตอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับทำให้ปีหน้าเขาคาดว่าน่าจะ beat iPhone ได้ก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่า จะชนะตัว iPhone ได้หรือไม่ เพราะจริงๆ iPhone ก็มีการพัฒนาชิปเซตออกมาประสิทธิภาพดีขึ้นทุกๆปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนแบบ เป็นเกมเนาะแมวไล่จับหนูนะครับ ใครออกมาก่อนใครออกมาหลังแล้วก็มาวัดสเปคกันโอเคไม่เป็นไรก็ไปติดตามกันสำหรับแฟนๆนะครับผมอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับถ้าเราใช้งานแล้วโอเคพึงพอใจก็ใช้งานต่อไปค่ายไหนก็ค่ายนั้นรักกันได้ครับ ถัดไปครับ Samsung Galaxy A บ้างครับ A Series ห้าสิบสอง สี่จี ครับมีสเปคออกมา แล้วนะครับจริงๆล่าสุดบ้านเราก็ สามสิบสอง ห้าจี เพิ่งเปิดไป งานนี้ อ่ามี เอ ห้าสิบสอง ด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะมีเวอร์ชัน ห้าจี ด้วย งานนี้ก็จะเป็นตัวสเปคที่หลุดออกมาเป็นเวอร์ชันของที่เป็น สี่จี ก่อนนะครับงานนี้ก็ ใช้ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ก็มีคาดว่าจะมีแรมถึง แปด กิกเลยทีเดียว ก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้ Smartphone แรมนี่เท่ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันเลยนะครับ มาพร้อมกับ One ยู ไอ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็คาดว่า คาดว่าน่าจะมาเอ่อ เขาบอกว่า Ring เขาบอกว่าน่าจะมีอัปเดตตามมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับที่เป็น ยู ไอ One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีขนาด หกจุดห้า นิ้วเป็น Super AMOLED นะครับความละเอียด Full เอช ดี Plus ซึ่งแน่นอนว่า Samsung เนี่ยทำได้ดีมากเลยในจุดของเรื่องการแสดงผลหน้าจอต่างๆนะครับสีสัน สดใสสวยงามนะครับแล้วก็ตัว refresh rate ในปัจจุบันตอนนี้ รุ่นล่าสุดที่ออกมาคือ A รุ่นนี้เนาะ เอ ห้าสิบสอง สี่จี เนี่ย refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ ต้องมารอดูอีกราคาอีกทีนึงส่วนมีเรื่องของ memory หรือความจุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับกล้อง กล้องเซลฟี่กล้องหน้าสามสิบสองล้านกล้องหลังกล้องหลังนะครับหกสิบสี่ล้านแล้วก็จะมีกล้อง ultra wide อีกอันนึงสิบสองล้านแล้วก็อีกสองกล้องนะครับมี quad camera นะครับอีกสองกล้องเนี่ยก็คือห้าล้านนะครับผมเป็น macro กับตัว วัดระยะความลึกนะครับคาดว่าอ๋อแล้วจะมีเรื่องของแบตเตอรี่อีกแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มี fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ตอนนี้จริงๆ Samsung เริ่มพัฒนา fast charge แบบ หกสิบห้า วัตต์แล้วก็ต้องลองดูว่าจะ อาจจะมาในรุ่นไหนบ้างนะครับแต่อันนี้คือเป็น fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ในรุ่น A Series ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ งานนี้ก็รอรุ่นตัว ห้าจี นะครับว่าเอ๊ะสเปคเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่คาดว่าก็น่าจะเปลี่ยนในแง่ของตัวพวกเป็น ซี พี ยู ที่รองรับ ห้าจี นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไป แฟนๆ Samsung ก็รอรับได้เลยนะครับ คาดว่าน่าจะเข้าไทยเหมือนกันนะครับ ถัดไปหัวเว่ยกันบ้างนะครับ หัวเว่ยก็มีข่าวอยู่เมื่อเชื่อวันครับ มี product ออกมาสินค้ามากมาย แล้วก็มีประเด็น issue ให้เราติดตามมากมายเช่นเดียวกันนะครับ หัวเว่ย Puffin Smart Camera Pro นะครับ งานนี้เวอร์ชันใหม่ที่จะออกมาในปีนี้จะมาพร้อมกับ Harmony โอ เอส นะครับ ซึ่งจะ support ความจุ หกสิบสี่ กิกเลยทีเดียว แน่นอนว่าตัว Puffin Smart Camera Pro เนี่ยก็ออกมาในปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าปีนี้จะออกตัวเวอร์ชันอัปเกรดมา ซึ่งจะมีราคาค่าตัวอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็คืออยู่ที่พันต้นๆนะครับ แล้วก็จะมีสเปคก็คือตัวล่าสุดนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญก็คือ โอ เอส นะครับ เขามีการพัฒนา Harmony โอ เอส มาก็สักพักใหญ่นะครับ งานนี้ตัวล่าสุดจะมีการใช้งาน Harmony โอ เอส ลงไปด้วย ซึ่งจะมีเรื่องของเอ่อความปลอดภัยนะครับ เขาบอกว่าเป็น Secure Built-in Storage นะครับ ก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ของเรื่องการเก็บไฟล์ต่างๆนะครับ มีฟีเจอร์ของ เอ ไอ Smart Detection ด้วยนะครับ รวมถึงความละเอียดกล้องเนี่ยก็คือความละเอียดถึง สอง เค เลยทีเดียวนะครับ โอ้ เรียกว่าเก็บวิดีโอความละเอียดสูงได้ถึง สอง เค เลยทีเดียว ก็ถือว่า เอ่อ เรียกว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่อัปเกรด แล้วก็คาดว่าเขาก็จะมาในแง่ของการใช้งาน เอ่อ Harmony โอ เอส นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับนะครับ Technology เช่น เอ่อ Huawei HiLink นะครับ เขาเรียก เขาเรียกว่า Eco Ecological Chain ก็คืออาจจะ support ร่วมใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ เช่น เอ่อ ลิงก์กับตัว Smart ที วี นะครับ อาจจะสามารถดูกล้องเนี่ยจาก Smart ที วี ก็ได้นะครับ หรือจากตัวอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ ที่เป็นตัว Harmony โอ เอส ซึ่ง Smartphone ก็จะมาในอนาคตในอีกไม่นานนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนหัวเว่ยก็อาจจะต้องมีตัวเรียกว่า device ของหัวเว่ยประจำตัวเอาไว้ให้ครบๆนะพึ่งซึ่งอนาคตเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบว่า seamless มากขึ้นนะครับ ใช้งานที่ไหนก็ได้ สามารถดูที่ไหนก็ได้ บนอุปกรณ์ใดก็ได้นะครับ หน้าจอขนาดไหนก็ไม่เกี่ยงนะครับ ก็คอนเซ็ปต์เขาดีมาก ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าออกมาจริงแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ถัดไปครับ มาดูข่าวเรื่องของ WordPress กันบ้างดีกว่านะครับ งานนี้ WordPress นะครับ ครองส่วนแบ่งตอนนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อการทำเว็บไซต์ของในโลกแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเยอะมากเลย คือ WordPress เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัว เอ่ การทำเว็บไซต์นะครับที่ทุกคนคงคุ้นเคยดีแล้วก็แน่นอนว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยในทั่วโลกนะครับก็นิยมใช้งานกันเนื่องจากเขาเรียกว่ามีการใช้งานที่ง่ายนะครับแล้วก็มีพวกธีมมีปลั๊กอินมีเทมเพลตอะไรต่างๆให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถคัสมัยได้ ในสไตล์ตัวเองนะครับก็ เป็นอีก เอ่อเทรนด์หนึ่งนะครับที่มีการใช้งานเพิ่มขึ้นเพราะว่าเมื่อปีเขาบอกว่าเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เขามีเขาเรียกว่าผู้ใช้นะครับน่าจะมีเว็บไซต์แหละสิบล้านนะครับ แต่ว่างานนี้เขาสามารถผลักดันไปได้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยถึงสี่สิบล้านเลยทีเดียวเรียกว่าเอ่อกี่ปีละเก้าปีก็ถือว่าใช้เวลาก็ นานพอสมควรเนาะตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด และเก้าปีสิบปีนะครับก็ดันไปถึงสี่สิบล้านแล้วนะครับ เรียกว่าเอ่อเขากินตลาดตัว ซี เอ็ม เอส นะครับ ไปได้แบบ เก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โหต้องบอกว่ากินตลาดตัวแพลตฟอร์มที่เป็น ซี เอ็ม เอส ไปแทบหมดแล้วนะครับใครที่ใช้ ซี เอ็ม เอส ก็คงไม่รอดตัวเอ่อ WordPress อย่างแน่นอนแน่นอนผมก็มีใช้งานอยู่ด้วยนะครับตัว WordPress ใช้งานง่ายอย่างที่เรารู้กันแต่ว่าอาจจะต้องมี customize ให้มันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จะมีที่สำคัญคือมีปลั๊กอินต่างๆให้เราเลือกเยอะจริงๆนะครับผมแต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ ถัดไปครับ อีกข่าวหนึ่งครับไปดูเรื่องของเอ่อ Epic แล้วกันเรื่องของเกมอาจจะไม่ให้เกินเชิงเกมแต่คราวนี้คือมันเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ที่ Epic นะครับเขาคาดว่าเขาจะเปิดให้ใช้งานนะครับ Tool ตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือในการสร้าง Meta Human เขาเรียกว่าการสร้าง หน้าตาหรือรูปร่างหน้าตาของเราเนี่ย เป็นแบบเรียวจริงๆเลยที่แบบเหมือนคนจริงๆมากๆเลยครับเราจะเห็นช่วงหลังบนเกมคอนโซลหรือเกมใหม่ๆนะครับจะเห็นว่า ออกมาเนี่ยพัฒนาออกมาได้หน้าตาเหมือนคนจริงอันนี้เขาจะเปิดให้เราสร้างตัวตนจริงๆได้แล้วนะครับบนเบราว์เซอร์นะครับอันนี้ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันหรือลงโปรแกรมแต่อย่างใดแค่มีเบราว์เซอร์ก็สามารถที่จะ สร้างหน้าตาของเราจริงๆออกมาได้ เอามาใช้งานยังไงนั้นยังไม่ได้บอกนะรายละเอียดแต่อย่างใดครับแต่ที่แน่ๆเขาคาดว่าจะเปิดภายในปีนี้แล้วก็สามารถที่จะสร้างบนเว็บไซต์นะครับบนเบราว์เซอร์ของเราได้เลยแล้วก็ บนเบราว์เซอร์นะครับเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็คือสร้างบนเบราว์เซอร์ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาลงนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาลง แล้วก็สามารถที่จะแบบเซฟลงไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าการปรับ หน้าตาต่างๆเนี่ยเท่าที่ดู ดูตัว beta ที่เขาโชว์บน YouTube นะครับเขาปรับรายละเอียดได้มากไม่ใช่แบบ แค่คือมันมีแบบเยอะมากจริงๆครับเป็น ดวงตาผิวหนังเหี่ยวย่นรอยเหี่ยวย่นคือมันแบบเรียวเรียวจริงๆนะครับออกมาแบบโอ้โหสุดยอดเลยคงต้องใช้เวลาอันนี้มากเลยนะครับในการปรับแต่งที่หน้าตาให้เหมือนกับตัวเราผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นอนาคตน่าจะมีอาชีพนะครับที่เรียกว่ารับแต่ง ตัวละครไอตัว Meta Human เนี่ยแหละให้เหมือนหน้าตาเราเพราะว่าผมว่าเชื่อว่า skill ในการปรับแต่งหน้าตาเนี่ยทุกคนคงไม่สามารถทำทำได้ทั้งหมดนะครับก็คงอาจจะมีเรื่องของเฮ้ยรับจ้างผมรับจ้างให้นะผมมีฝีมือมากเลยในการปรับแต่งใช้เวลาไม่นานนะครับรอได้ชั่วโมงนึงก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถที่จะแบบ เอ่อเอาไปใช้งานต่อได้เชื่อว่านะครับน่าจะเอาไปใช้งานในเรื่องของพวกเป็นพวก virtual ได้หรืออาจจะไปลิงก์กับบางเกมแล้วเอาไปใส่ในตัวในตัวละครในเกมที่เป็นตัวเราได้เลยในอนาคตนะครับ ก็ต้องดูติดตามอีกทีนึงครับเรื่องของเกมเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันในอนาคตนะครับก็อาจจะไปเข้าไปส่วนของประกอบด้วยของ เอ อาร์ วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกเทรนด์นึงโอเควันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับก็เอาไว้อัปเดตกันใหม่ในวันถัดไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ